สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เรามองว่าแม้ว่าสัญญาณขายที่เกิดขึ้นในกราฟ หกสิบ นาทีจะยังคงอยู่นะคะ แต่ว่ายังคงแนวรับแนวต้านไว้ที่เดิมก็คือรับที่ หนึ่งห้าเจ็ดแปด กับ หนึ่งห้าเจ็ดสี่ แล้วก็ต้านที่ หนึ่งห้าแปดหก กับ หนึ่งห้าแปดแปด นะคะ เพราะว่าดัชนีเนี่ยยังคงเคลื่อนตัวในกรอบแนวโน้มที่ดูแล้วทั้งเส้นแนวรับแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยที่อยู่ด้านล่างน่าจะทำหน้าที่พยุงดัชนีเอาไว้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเก็งกำไรตามกรอบแนวโน้มหรือว่าแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้นะคะ โดยที่ให้วางจุดถอยถ้าหากว่าลงลงต่ำกว่า หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว CBG นะคะ CBG ก็ลอยตัวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่กลับมาเรียงตัวกันแบบ bullish ได้แล้ว แล้วก็มีสัญญาณซื้อหนุนจากเครื่องมืออย่างพร้อมเพรียงนะคะ สามารถลุ้นขึ้นทดสอบแนวต้านเดิมก็คือ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดห้า และ เจ็ดสิบสี่ บาทได้ตามลำดับ รับที่ เจ็ดสิบเอ็ด cut loss ที่ เจ็ดสิบเอ็ดห้าสิบ นะคะ SEAFCO ตัวนี้ก็มีแนวโน้มเดินหน้าเช่นเดียวกันหลังจากที่ราคากลับมายืนบนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า พร้อมสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic นะคะ ในขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เริ่มฟื้นตัว รับจะอยู่ที่ สิบสี่บาทเก้าสิบ ต้าน สิบห้าจุดห้า ถึง สิบห้าจุดเจ็ด Cut Loss ที่ สิบสี่จุดเจ็ด ค่ะ ตัวสุดท้ายวันนี้นะคะจะเป็นตัว TPIPP นะคะ TPIPP ก็คาดว่าราคาจะเดินหน้าทดสอบไฮเดิมได้ตามสัญญาณบวกจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นและระยะกลางนะคะ พร้อมกับแรงซื้อที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดวัน แนวรับจะอยู่ที่ เจ็ดบาทสามสิบห้า แนวต้าน เจ็ดบาทหกสิบ ถึง เจ็ดบาทเจ็ดสิบ และคัทลอสที่ เจ็ดบาทยี่สิบ ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ